โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนครับนัดแรกแอตมาดริดเปิดบ้านชนะมาก่อน สองหนึ่ง กุมความได้เปรียบไว้เล็กๆนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเพิ่งจะบุกชนะกลัดบัค สองหนึ่ง รั้งอันดับ ห้า ในบุนเดสลีกาเออร์ดินเตอร์ซิกน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจดอนซานโชกับเซเบสเตียนอัลแลที่เจ็บนะครับดูแล้วประตูน่าจะเป็นโคเบลเหมือนเดิมครับเกมรับก็เป็นนิโก้ชูกับชาลอตเตอร์เบกแดนกลางเนี่ยมาเซลซาบิเซอร์ครับในลีกนัดล่าสุดยิงคนเดียวสองลูกมีออสคารด้วยนะครับเล่นคู่กันแนวรุกก็คาริมอเดเยมี่ยูเลียนบลันดอนเยลมาเล่นกองหน้านิคลาสฟูครูกได้พักมาเต็มๆนะครับน่าจะลงเล่นในคืนนี้ครับโดยมีมาโก้รอยส์ตัวเก่าก็เป็นตัวสอดแทรกในขณะที่แอตมาดริดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะทีมอย่างจีโรนามา สามต่อหนึ่ง นะครับรั้งอันดับ สี่ ในลาลีกาแต่ว่าคืนวันนี้เนี่ยเดียโก้ซิโมเน่หมดสิทธิ์ใช้งานซามูเอลลีโน่ที่ติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆครับตัวมาเลิมมาเมมฟิสเดปายพวกนี้ยังลงไม่ได้ประตูเป็นยานโอบลักเกมรับอักเซลวิเซลโคเซกีมิเนสนะครับแดนกลางโกเก้โรดิโกเดอปอมาโกสยอเรนเต้ครับแนวรุกแน่นอนนำโดยองตวนกริสมันกำลัง top form นะครับข้างหน้าอัลบาโรโมราต้าไม่ได้เล่นในเกมลีกครับคืนนี้น่าจะออกสตาร์ตตัวจริงนะครับแน่นอนก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองดอร์ทมุนด์เป็นต่อเล็กน้อยครับสถานการณ์ดอร์ทมุนด์บีบให้ต้องชนะนะครับเพราะว่านัดแรกแพ้มาส่วนแอตมาดริดขอแค่ผลเสมอจะเข้ารอบนะครับดูแล้วเดียโก้ซิเมโอเน่ประสบการณ์ในเกมยุโรปเยอะจริงๆนะครับแล้วก็แท็กติกของแอตมาดริดนี่เล่นเพื่อผลเสมอเก่งมากครับเกมแบบนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านแต่โอกาสดวลเกมสวนกลับแอตมาดริดก็มีสูงนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์แอตเลติโกมาดริดทีมเยือนครับมีโอกาสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีเพื่อเข้ารอบนะครับให้เชียร์ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย